วันนี้เราก็จะมาอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลศรีสำโรงกัน ครั้งที่แล้วคลิปที่แล้ววุ้นเส้นยังไม่มีน้องแต่วันนี้วุ้นเส้นมีน้องแล้ว วันนี้วุ้นเส้นก็จะพาน้องบะหมี่ มาเที่ยวที่ โรงเรียนอนุบาลศรีสำโรงกันเลยโอ้วันนี้บรรยากาศก็ ตอนเย็น เงียบมากไม่มีคนเลยนะลูกเนาะครั้งที่แล้วยังมีคนแต่นี้ไม่ค่อยมีคนเลย เอ้าอนนท์ใครเนี่ยใครปีนอยู่เนี่ยอาต่อปีนแล้วอาต่อปีนเชือกแล้วโอ้โห
ก็อุ้ม
พ่ออุ้มเหรอเดี๋ยวพ่อถ่ายอาต่อก่อนสิอาต่อปีนเก่งจังเลยครั้งที่แล้วอาต่อเท่าบะหมี่เนี่ยอาต่อยังปีนไม่ได้เลย ไปเรียกย่าแอดมาดิ ปีนแล้วไปลูกปีนไปเลยแล้วก็ไปลงฝั่งนู้น
หนูกลัว
ก็พลิกไงก็นอนไงนอนแล้วก็พลิกตัวค่อยๆลงไป
แต่ว่า
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ตกหรอก แล้ว โอ้โหเก่งมาก นอนตะแคงอ่ะนอนตะแคงอ่ะลูก
หนูกลัวนะพ่อไม่เอา
นอนตะแคง อ้าว รองเท้า ตกซะแล้ว
เล่นของเล่นย่ามาดูของเล่นหนู
อ้าว บะหมี่พาย่ามาด้วยเหรอลูก
ได้มาด้วย
พาย่ามาด้วยใช่ย่าชื่ออะไร
ได้ชื่อเป็นหนู
ย่าชื่อย่าแอดเปล่า คิดถึงย่าแอดคิดถึงย่าแอด
ว่างั้นจ้ะ
อยากไปบ้านย่าแอด นั่น ไอหมีมันทะลึ่งไอหมีปากดี
เด็กนี่ปากกำลัง
บอกหวยถูกด้วยนะ
เหรอซื้อป่ะละ
ไม่ได้ซื้อ
จ้ะ หวยออกอะไรคะ เลขอะไรคะ
นี่บอกว่า400
ลูกให้ลาบแล้วเราไม่มีลาบ
เราไม่มีลาบ
เด็กเราเรียกหัวเราก็บอกอะไรให้ก็ต้องซื้อเขาเรียกว่าลูกให้ลาบ รอบนี้แมวเห็นปะโน
บะหมี่เห็นแมวไหม
แมวทองอะ เห็นไหมทำแมวทองอย่างใหญ่เลย
บะหมี่ไปเดินบนนู้นเปล่า
อย่าไปนั่นนะอย่าไปจับ
บะหมี่ไปเดินวุ้นเส้นพาน้องไปเดินบนนู้นหน่อย
อย่าไปจับมันนะลูก กลัวมันกัด
นู่นบะหมี่นู่นเดี๋ยวเอาต่อพาไปเดินเล่น บะหมี่เดินได้เปล่า
พ่อหนูอยากไปตรงนู้นอ่ะ
ได้ไปเลย
ที่สนามเด็กเล่นตรงนู้นอ่ะ
อ๋อเขาปิดประตูลูกเข้าไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เขาไม่ให้คนเข้า
เพราะว่า
เพราะว่าเดี๋ยวของเขาพัง หนูปีนได้ป่ะปีนได้กี่ขั้น
ย้ายได้เลย
ได้อีกไหม
ชอบใส่รองเท้าเพชรด้วย ไม่แต่เราถูกย้ายได้เลย
ไอ้บะหมี่เก่งอ่ะบะหมี่ทำได้เก่งมาก
โอ้โหทำตูดย้ายได้ด้วย
<laughs>
โอ้โห ชอบใส่รองเท้าเพชรจริงอะไม่รู้เป็นไร ได้ ดู ทำได้ด้วย
หมุนได้กว่า
เออใช่
หมุนซ้ายหมุนขวา
ซ้ายหรือขวา โอ้ มันร้อนขึ้นดูหน้ามันตัวมันหนูแดงเลยนะ
ฮะ
ว่าคนร้อนขึ้นเนี่ยหน้าตาแดงเลยนะ
อ่า
เอ๊หมุนซ้ายหมุนขวานั่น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  แม่นอนตะแคงแม่เข้าไปไหนวัน อยู่บ้านก็ลำบาก ร้อน ไปไหน จะไปหายนักก็
ไปอยู่กำแพงไหมเล่า เดี๋ยวเมษา
เขาป้าก่อนนะ ป้าเขาก็ห่วงแล้วไม่ขึ้นมันเลย ไอ้ลองนับดูนะเราขึ้นด้วยแบ่งกันด้วย แต่1,400แต่วัน ก่อนข้างล่าง ถึง200วัน วันได้ตอนก็สายหลังจากแล้วแต่ เราก็ถามมันก็เช่าบอกไม่ซื้อแล้วว่าเงี้ย
ไม่ต้อง ได้เท่าไหนเท่านั้นไม่ต้องไปขุงไปขาย
เวลาทุกข์ยังร้อนทุกข์กันเนี่ย
อ้าวต่อวิ่งไปไหนหน้าต่ออ่ะ บะหมี่วิ่งอีกแล้ว
ถ้าเราไม่ขึ้นก็หายเด็กขึ้นแบ่งกัน ไปทางก็จะได้ไป
เดี๋ยวไปฐานอื่นไปฐานอื่น บะหมี่ขึ้นได้เปล่า เก่งมาก
จะจับจิ๊บนี่หว่า
ไป จับอะไรลูกไปปีนตรงไหนต่อ
จับตรง
จับแมวเหรอ คุณเส้นพาน้องไปไอ้ขึ้นบนห่วงยางมั้งไหมเนี่ย โอ้แสดงว่าน้องชอบตรงนี้แน่เลยเนี่ย
น่ะ งานดีแล้วนะ
ไว้
อ้าวยายตะโกกนี่เอ๊
<laughs> สู้บะหมี่ไม่ได้แล้ววุ้นเส้นนะ เอ๊ะเดี๋ยวอย่าแซงน้องอย่าแซงน้องลูกเดี๋ยวจะตกเดี๋ยวจะตก เย่เก่งมาก
เดี๋ยวนะมันขยันมันจะหาเงินซื้อรถกระบะ
อ๋อ
มันอยากได้รถกระบะ บอกถ้าเป็นรถกระบะป้าก็ไปเที่ยวก็หมดเลยอ่ะแค่นี้ก็
พ่อมานี่ก่อน
นะปู
ไปไหนอ่ะ
เราจะไปดูว่าเขาล็อกจริงไหม
เดินไปดูได้เลย
ไม่ดูจะไปแล้วยาย
มาไปได้ไปปล่อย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 
แมว
อ้าวตอนนี้ก็จะมาฐานเดินบน ขอบยาง ซึ่งเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้ววุ้นเส้นเดินคนเดียวเดินกับพ่อ อันนี้วุ้นเส้นมีน้องวุ้นเส้น มากับน้องแล้ว โอ้โหโอ้เดินได้ด้วยโอ้ต่อเก่งอ่ะต่อเก่งได้อ่ะ เอาบะหมี่มั่งบะหมี่มั่งเออ เออบะหมี่ก็เก่งเหมือนอาต่อเลยเนี่ย มาได้เลยโอ้โหต่อเก่งว่ะ เมื่อก่อนเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วต้องจับมือพ่ออะ แต่เดี๋ยวนี้เดินได้แล้วโหทรงตัวเก่งมากเลยเนี่ยนั่นทรงตัวได้แล้วทรงตัวได้แล้ว บะหมี่ทรงตัวบ้างเร็ว นู่นต่อไปนู่นแล้วต่อไปนู่นแล้วลูกเออต่อลงแล้วเร็ว <laughs> บะหมี่เป็นไรลูก ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่เปื้อนไม่เปื้อน ดูต่อเดินดูต่อเดินโอ้โหเดี๋ยวมาอีกรอบนึงบะหมี่เดินเหมือนได้เดินได้เหมือนอาต่อแล้วเนี่ยเดินก้าวหยุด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 
ข้าวพุทธน่ะก็เขาจะลบแล้วเนี่ยข้าวพุทธเราเหยียบมาแต่ต้องข้าวพุทธแล้วเดี๋ยวลบอีกแล้ว ถ้าหนูเดินไปหาเด็กมาแล้ว
ไม่ได้ไป
ทั้งวันนะ
ไม่ได้ไป
ไม่ได้เริ่มบอกฟ้าก็แวะไปหาลุงเล็กเลย
ใครบอก ไม่ได้ไป
สวยจากหน้าแม่เอาไปต่อยไปให้เล็กเอา
คุยดี
ให้ดีเดี๋ยวนี้
ต่อหลบบะหมี่หน่อย บะหมี่เดิน ต่อก็หลบหน่อยดิ เออน่ะ เขาล็อกกุญแจไว้ลูกเล่นไม่ได้ บะหมี่เดินให้สุดเลย เออโอ้โหมีเก่งนะน่ะ
อีกได้ไร
บะหมี่โยกได้ด้วยอ่ะ
พ่อไหนพี่ไฟจะบอกว่าพี่ไฟตามมา
มาแล้วพี่ฝ้ายมาแล้วนี่ นี่พี่ฝ้ายกับพี่เฟิร์นมาแล้วนี่ พี่ฝ้ายกับพี่เฟิร์นมาแล้ว
พี่ไฟมาแล้ว
เอาวิ่งไปหาหน่อยเร็ว เร็ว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  ถามหาแต่พี่ฝ้ายพี่เฟิร์นยังเนี่ยจะเงือจะแงจริงเลยเนี่ย
พี่ไฟพี่เฟิร์นสามารถเป็นไฟโคตรสวยจังเลยอ่ะพี่ขอดูหน่อยได้ไหม พี่ไฟพี่เฟิร์น
นี่ดิฝ้ายดูฝ้ายดูฝ้ายดูเฟิร์นดูเฟิร์นดูเฟิร์นดู ดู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 โอ้โหเป็นไง นี่ต้อง โอ้โหบะหมี่เก่งไหมพี่เฟิร์นดู โอ้โห
มี
โอ้โห เนี่ยรอพี่ฝ้ายพี่เฟิร์นมานะเนี่ยจะทำให้ดูเนี่ย
เออมีบะหมี่เก่งจังเลย อันนี้วันอะไรอ่ะอ๋อวันเสาร์ โอ้ยเก่งจังเลยบะหมี่
มาทำไมแล้ววันที่หนึ่งอะ ไม่ว่างแล้ว มาอีกทีนู่นนะอามาแล้ว นู่นไปนู่นนู่นนู่นพี่นู่นนู่นเอาต่อเรียกแล้วเร็ว โอ้โห โอ้โหมันเส้นโอ้โหปีนได้ไหมโอ้โหขึ้นได้ด้วยโอ้โหข้ามได้ด้วย ข้ามได้ด้วย โอ้โหเมื่อก่อนมายังข้ามไม่ได้เลยนี้ข้ามได้แล้วอะ เก่งมาก เห็นไหมโอ้โห แล้วด่านเชือกไต่ข้ามได้ป่ะ ค่อยๆไต่นะปืบ ปืบ เออถูกต้องทำอย่างนั้นแหละถูกต้องเลยลูก เยี่ยม เมื่อกี้ยังไต่ไม่ได้เลยแล้วปุ๊บปั๊บทำไมไต่ได้เนี่ยใครสอนเนี่ย พี่ฝ้ายสอนเหรอ โอ้โหเก่งมากไต่เชือกเดี๋ยวไปถึงปุ๊บเปิด YouTube ให้แม่ดูนะ เดี๋ยวพออัพลง YouTube ปุ๊บแล้วให้แม่ดู โอ้โหสุดยอด เก่งมาก อันนี้ก็ ไป โอ้โหเส้นไต่ได้หมดเลยอะ โอ้โหเส้นไต่ถึงเลยอะ โอ้โห โอ้โห
พี่ฟังทำไมว่าหนูสามารถเป็นไป จริงเหรอ จริง ไม่เชื่อก็ลองไปดู
มีตัวสูง ไหนไม่ได้หรอกนะ
เนี่ยหนูไต่ได้
มาโหนตาหลัง
เนี่ยพี่เฟิร์นหนูไต่ได้
หักเลยตอนนี้
เออหนูอันนี้ก็
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
เออมันต้องอย่างนี้ตอนเขาเด็กเขาก็โหนไม่ได้เหมือนวุ้นเส้นนะ กล้ามเนื้อแขนน้อง
มีโหนได้ไหม
หนได้
เอาโหนได้เอาไปให้ไปให้พี่ฝ้ายจับดิ เอามามีโหนดิ
ใหญ่ระวังหัวนี่ขนสูงนะ หัว ไหวไหมนะ
<laughs>
มามีไว้พี่ช่วย ต้องจับเอวนะ
ชูมือ
อ้าวอึบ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 
เอาไต่มือไต่มา ไปดิไปไป เอาเร็ว
เฮ้ยจังเลย พี่ว่าถึงแล้ว
ถึงแล้ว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 
พี่ว่าถึงแล้ว พอแล้วไม่มี
พอแล้วลูกไป พี่เปิดพี่ไป
เดี๋ยวคราวหน้ามาดูกันใหม่
หนูได้
เนาะลูกเนาะ อ้าว นี่ดู บะหมี่ดูเอาต่อนี่ดูเอาต่อรอบที่สองนี่เก่งมากเลยอะ ฝ้ายบอกเหรอเมื่อกี้ บอกเหรอ
บอกว่าอะไรหรอ
บอกสอนวุ้นเส้นเหรอว่าปีนยังไง
ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกเหรอไอตอนแรกมาปีนไม่ได้อะ มาอีกทีนึงปีนได้เลย
เหยียบก้าวขาเหยียบ นั่นแหละ เดี๋ยวจะรับน้องได้เราอ่ะ หมายถึงรับน้องวุ้นเส้นนะพี่มี ไหวไหม ไม่ไหวอ่ะ
ความเลยนั่นแหละงั้นแหละลูกงั้นแหละ ว้าย
กล้ามเนื้อมือแข็งแรงไม่เป็นไร
เออ
เดี๋ยวไปตุ๊กแก
บะหมี่ตามไปแล้วบะหมี่ตามไปแล้ว อย่าให้ขึ้นนะแค่นั้นพอแล้วบะหมี่ฮะ อ้าวเดี๋ยวคราวหน้า มาเที่ยวกันใหม่นะลูกเนาะ เดี๋ยวในคลิปนี้เอาไว้เท่านี้กันก่อน